สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าซาคอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ธน
ธนู
ู
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึง 14 มกราคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูบ้างคะในเดือนสิงหาคมนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีเลยนะคะจะแม่นยำมากๆค่ะ
อือหือ
เริ่มเลยนะคะ
มาเลยค่ะเดือนนี้ สุภะสุภะของธนูไม่เหมือนสุภะคนอื่นคุณอ้อย
Twin Action
เราจะบอกว่าสุภะของธนูเนี่ยนะ มันจะมีเขาเรียกว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน
ค่ะ
พร้อมกันเพราะอะไร เพราะว่าปีนี้เดือนนี้จังหวะดาวเก
ค่ะ ค่ะ
ตเข้าเรือนไหนเนี่ยทำให้เรือนนั้นเหมือนมีความป่วย
อือฮึ
พอเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะปุ๊บ สุภะปกติเนี่ยก็คือความสุขความสำเร็จความสมหวังแต่สุภะธนูเนี่ยมันจะเติมคำว่ามันเหมือนกับมีความยาก
ค่ะ
มันเหมือนมีความและได้มาก ยากแล้วได้มากที่คุณอ้อยบอกว่ายิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> ไม่ง่ายแต่ได้มาก
อะไรแบบนี้มันเหมือนมีความยาก มีความเหนื่อย มีใส่อะไรลงไปค่อนข้างเยอะ
อ่า
ในเวลานี้จะเป็นแบบนี้ธนู
ค่ะ
เรามาเริ่มกัน
อาจจะไม่ ได้ราบเรียบมากแต่คืออาจจะขรุขระหน่อยแต่ว่าได้เยอะ
มัน อะไรแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นการเดินทางของเดือนนี้เราบอกเลยนะ เริ่มต้นเดือนมาก็คือพบและความเหนื่อย
ค่ะ
นะคะ ในวันที่ 5 สิงหา ดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วได้ตำแหน่งมหาจักร
ค่ะ
การงานเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะกรรมะสุภะแล้วได้ตำแหน่งมหาจักร แล้วดาวประจำเรือนสุภะไปอยู่มรณะ แสดงว่าการงานของธนูตอนนี้เนี่ยเหมือนนั่งอยู่ในตู้อบซาวน่า ต้องเขาเรียกว่าเหงื่อออกต้องเหนื่อยมาก จะต้องทำอะไรที่เยอะมากเป็นพิเศษ เหมือนเราจะต้องออกแรงมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกได้ว่าจังหวะตอนนี้ ถ้าไม่เสียเหงื่อเนี่ยไม่ได้เงิน
อ่า
ธนูจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นธนูหลายๆคนจะมาคิดว่าอุ้ยทำไมเดือนนี้เหนื่อยจัง
นั่งเฉยๆไม่ได้นะ
ทำไมเดือนนี้เหนื่อยจังทำไมเดือนนี้เหมือนต้องทำอะไรมากเป็นพิเศษ เหมือนวันๆเนี่ยฉันจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย ไม่ได้พักได้ผ่อนไม่ได้อะไรเลย มันจะทำให้ตัวเขาเองมีกิจกรรมอะไรค่อนข้างเยอะมาก
คิดซะว่าเป็นช่วงโชว์ความสามารถของเราแล้วกันนะคะ
จังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องมีอะไรเท่าไหร่เนี่ยควักออกมาให้หมด เวลาเราเสนองานอะไรไปเนี่ยติดตามให้ถึงลูกถึงคนเลย
อ่า
เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำให้มันจริงจังเลย
คือจิกเลยว่างั้นเถอะ
เวลาจะทำอะไรนี่ต้องทำให้มันจริงจังเลย รู้สึกว่ามันมีเลือดหรือกำลังภายในสูบฉีดว่าธนูคุณจะต้องร้อน คุณจะต้องแรง คุณจะต้องเหมือนกับชนิดที่ว่าเหมือนกับเอาทุกองศาทุกอะไรขึ้นมาเลย เราจะอยู่เฉยแบบ ชิวๆไม่ได้ในเวลานี้ชิวไม่ได้ธนู
คือทุกอย่างที่ทำตอนนี้ไม่ใช่ว่าเสียเปล่าหรอกค่ะเดี๋ยวมันก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีตามมาแน่นอนเท่ากับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณสร้างโอกาสของคุณนั่นแหละค่ะ
ค่ะ นะแล้วพอมาวันที่14สิงหา
ค่ะ
ดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงาน
ค่ะ
ศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะเขาเป็นดาวอริพอเขาเข้าการงานของคุณโดยตรงเนี่ยนะเขาได้ตำแหน่งนิด
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้นิดเนี่ยเขามาไม่เต็ม
ค่ะ
ศุกร์มาไม่เต็มแสดงว่าตำแหน่งนิดของเขาเนี่ยเหมือนกับมีอุปสรรคบางๆเข้ามาอุปสรรคบางเบาเข้ามาเพราะในเวลานี้ธนูเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่ในเดือนสุภะค่ะ
ค่ะ
ธนูยังคงใส่ความ action ความ active ความมีพลังภายในขึ้นมาเหมือนคุณน่ะฝึกพลังได้ขั้น7แล้วอะ
อืม
<laughs> ตอนนี้แล้วอุปสรรคมันยังอยู่ขั้น3มันทำอะไรคุณไม่ได้
อืมไม่สะทกสะท้าน
นั่นแหละแต่ถ้าคุณน่ะกำลังแผ่วเบาลงไปอยู่ขั้น4เนี่ยมันจะถึงแล้ว
อืม
มันก็จะทำอะไรคุณได้
มันก็จะเคียงบ่าเคียงไหล
มันเหมือนกับว่าอุปสรรคมันก็จะตีตื้นขึ้นมาหาคุณได้แต่ถ้าคุณน่ะปล่อยกำลังคุณขึ้นไปขั้นบนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงคุณมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้อันนี้แหละคือเราพยายามจะบอกกำลังของดวงดาวว่าเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
ธนูคุณต้องทำตัวแบบนี้นะแล้วคุณจะหนีอุปสรรคหรือคุณจะพยายามที่จะแบบว่าดิ้นรนไปอย่างอื่นแล้วมันมีความสำเร็จมากกว่า
คือถ้ามันมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรเข้ามาไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นคือให้รู้ไว้เลยว่ามันมีอย่างอื่นที่ดีกว่าที่เราควรจะไปโฟกัส
ใช่แล้วในเวลานี้นะบางคนธนูคุณจะได้งาน
ค่ะ
จากความผิดพลาดของบุคคลอื่นเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำเรือนลาภะเหมือนกันเหมือนเราจะได้งานนะแต่เป็นงานที่เป็นอริคือคนอื่นอ่ะเขาไปทำผิดพลาดไว้
ค่ะ อ่า
แล้วดาวอริเนี่ยมีดาวสหัชชะอยู่อ๋อมีคนทำผิดพลาดไว้แล้วคุณต้องไปรับงานแก้ไขต่อจากคนอื่นแล้วคุณก็
คือไม่ได้ไปช่วยแก้ไขปัญหาแก้สถานการณ์ให้เขาได้อะไรแบบนี้
มีหนำซ้ำธนูบางคนพอไปแก้ตรงนี้ปุ๊บอ๋อการเงินยังเป็นเกษตรอยู่คุณน่ะจะได้ลาภผลในเรื่องการเงินกลับมาด้วยคือเราไม่ได้เสียแรงเปล่าเดือนนี้เสียเหงื่อเราได้เงินนะคะ
อืม อ่า อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
Okay.
แล้วพอมาวันที่17สิงหาดาวอาทิตย์เดินมาเป็นเกษตรในเรือนสุภะ
ค่ะ
ไอ้ที่ต้นเดือนที่เหนื่อยเนี่ยยังไม่เหนื่อยเท่าวันนี้เลยนะ <laughs> วันนี้เหนื่อยมากกว่า
ค่ะ
17สิงหาดาวอาทิตย์เดินมาอยู่ร่วมดาวเกต19เป็นคู่ร้อนมากแล้วอยู่ในเรือนสุภะสุภะคือความเจริญก้าวหน้าด้วยความเจริญก้าวหน้าร้อนรนมากคือคุณจะต้องแบบเหมือนกับชีวิตจะต้องอยู่อย่างเงี้ยตลอดไอ้ที่เราเคยบอกกันไว้ไอ้ที่เราเคยทำไว้เนี่ยคือตื่นเช้าตื่นเช้ามืดปั่นจักรยานอะไรก็แล้วแต่เราเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราทำได้แล้วเพราะเราเคยทำได้
อ่า
วันนี้เราทำได้แล้วมันเหมือนเราต้องย้อนรีไว้พฤติกรรมเราต้องกลับไปเหมือนวันนั้นว่าคนที่ตื่นเช้าจะมีเวลามากกว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้เลย
ค่ะ ตัวตนคุณจะสำคัญเลยล่ะตอนนี้อะไรๆก็ต้องเราเลยล่ะตอนนี้
นะ
<laughs> เป็นเมนหลัก
ใช่แล้วพอมาวันที่23สิงหาค่ะ
ค่ะ
ดาวพุธเดินอีกแล้วเร็วมากเดือนนี้ดาวการงานเดินเร็วมาก
อือฮึ ค่ะ
ดาวการงานเดินมาทับการงานแล้วเป็นเกษตร
ค่ะ
ธนูหลายๆคนนะพิมพ์เชื่อนะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะเป็นคันธนูที่โก่งไปคุณนะมีเป้าหมายในชีวิตชัดมากยิ่งโดยเฉพาะเจ้าของกิจการเนี่ยนะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้รับข่าวดีเพราะว่าดาวการงานเดินมาเป็นเกษตรแล้วดาวการงานของคุณไปสัมพันธ์กับดาวคู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปสัมพันธ์กับดาวคู่ถึงบอกเจ้าของกิจการคนที่มีการรอคำตอบจากลูกค้า
ลูกค้าลูกค้ารายใหญ่ซะด้วย
เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้ใบสั่งซื้อใบสั่งจ้างหรือใบออเดอร์ที่แบบว่าเฮ้ยเห็นแล้วตาลุกวาวอ่ะเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบเกินฝันเกินคาดหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้ปีหน้าเนี่ยคุณมีการงานที่ต่อยอดได้ดีมากๆแล้วเนี่ยดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกับดาวความรัก
<laughs> อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ดวงเดียวกับดาวคู่ครองเลยแสดงว่าอะไรแสดงว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่สัมพันธ์กับเรื่องของหัวใจคุณเข้มแข็ง
อ่า
คู่รักคนรักของคุณเป็นกำลังใจให้คุณในเรื่องการงานเหมือนตอนนี้เขาเรียกว่ารักสนิทแนบแน่นไปไหนไปด้วยกัน
ค่ะ สนับสนุน support กันได้ดีเลยล่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือความรักไม่มีปัญหาเลยฉะนั้น
ค่ะ
คนที่เคยมีปัญหากับคู่แหมเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> คนที่เคยมีปัญหากับคู่อยู่เดือนนี้
<laughs> ค่ะ
อย่าริอาจมีปัญหานะคะเดือนนี้บูชาคู่เข้าไว้แล้วคุณจะมีการงานที่สำเร็จมิหนำซ้ำการเงินของคุณเป็นเกษตรแน่นอนค่ะดีมากๆดาวประจำตัวของคุณถึงแม้จะกำลังเดินถอยหลังแต่ยังไงก็อยู่ในเรือนสัชชะเป็นสามแก่ลัคนายังไงก็มีคนหย่ำเกรงแน่นอนในที่สุดจังหวะตอนนี้ธนูคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะเลื่อนขั้นเป็นไฮโซขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะอยู่ในที่ทำงานก็ไม่ธรรมดาแล้วนะตอนนี้
ค่ะ รุ่งทั้งเรื่องความรักและความรวยคือต้องเก็บความรักไว้ดๆคุณถึง่จะรวยและรุ่ง
ใชี ใช่เพราะฉะนั้นเดือนนี้ธนูจำไว้ไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงิน
<laughs> อืมไม่ยากไม่ง่ายแต่ได้มาก
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
Okay.
โอเคก็คือเป็นเข็มทิศชะตาชีวิตให้คุณแบบนี้ไปได้ทุกๆเดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อเข็มทิศดวงชะตาไว้ของปี 2564 ที่ซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้โทร ดูดวงกับอาจารย์พิมพ์ก็สามารถโทรได้เลยนะคะ แล้วคนที่อยากจะสั่งซื้อเพิ่มเติมของปีหน้า
ค่ะ
2565 ก็สั่งได้เช่นเดียวกันก็จะได้ดูดวงฟรีเหมือนกันภายใน
ได้เลย ใช่ค่ะ
1 ปีนะคะ
ค่ะ
990 บาทนะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ